อ่าโอเคครับการบ้านวันนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกสี่การบ้านวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย การบ้านการบ้านจ้าการบ้านน้องพลอยจ๋าการบ้านครับ ปาวลิสาลูกการบ้านไป การบ้านวันนี้ค่ะมีไหม
สุขาศึกษา
อ่าสุข
ภาษาไทยมีไหมอ่ะ
สุขศึกษาหนึ่งแล้วครับภาษาไทยสอง
มี อ๋อ ภาษาไทยในสมุด
ภาษาไทยในสมุดแล้วอีกอีก
ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะทำใน เอ สี่ แล้วก็คัดไทย
อ่าโอเคนะครับภาษาไทยทำใน เอ สี่ แล้วก็เขียนคัดไทยหน้าไหนลูก
ห้าถึงหกค่ะ
ห้าถึงหกคัดไทยนะมีคณิตไหมครับวันนี้มีคณิตไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
อ่าโอเคนะครับจะมีหนึ่งสุขะนะครับสองคัดไทยนะฮะแล้วก็ภาษาไทยในสมุดนะมีแค่ สองสอง
ในเอสี่ ค่ะ ไม่ใช่สมุด
อ่าใน เอ สี่ โทษทีครับ นะโอเคนะครับอ่าแล้วในเรื่องของการเข้าซูมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคุณครูแจ้งนะครับแจ้งครูดาว่า อ่าเครื่องบางคนเข้าไม่ได้นะอย่างน้องพลอยเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ Meet ดีกว่านะครับนะ ถ้าใช้
เข้าสู่ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปว่าจะเข้าไง
Meet
หนูเข้าได้
ใช่ครับใช่ถ้าไม่ถ้าบางคนเข้าเนี่ยอย่างอย่างบางคนเข้าซูมเข้า Meet ด้วยเข้าซูมด้วยมันอาจจะวุ่นวายไง นะครับว่าเพราะว่าโปรแกรมของเขาเนี่ย นะครับ บางทีครูก็ไม่แน่ใจ ในโทรศัพท์หรือเปล่า นะครับบางที
ตะเกียเข้าได้แล้วแต่ปลั๊กไฟฟันหลุดเข้าอีก
บางที option option ในโทรศัพท์ เขาเรียกว่าอะไร มันมัน มันรองรับไม่ไหวนะ บางบางบางเครื่องบางเครื่องบางเครื่องเห็นไหมเปิด Meet กินกินแบตอย่างรวดเร็วใช่ป่ะบางเครื่องเปิดซูม ก็
อืมชาร์จแบตตลอดเวลา
อ่าโอเคนะมัน
เหมือนเราเลยมิมี่ใช้พีซีแบบไม่มีวันหมดยกเว้นว่าปลั๊กไฟจะหลุด
อ่า อ่าโอเคครับโอเคครับโอเคครับ นะ นะแล้วก็ทำงานทำงานของครูเทพนะครับไปได้เลยนะ
ครูเทพหนูเสร็จแล้ว
ก็ใช้อ่าโอเคไม่เป็นไรครับนะก็ขอเวลาทำไปเรื่อยๆนะครับครูก็จะอยู่
ครูเทพบอกว่า ภาพอะไรอย่างนี้ค่ะสามารถทำใน
อ่ะ
Word หรือใน PowerPoint ได้
อ่าโอเคอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยก็ได้นะครับทำไงมั่งงานครูเทพ
หนูทำเสร็จแล้ว
งานครูเทพทำสไตล์แบบไหนลูก อ่าบะหมี่อธิบายให้เพื่อนฟังหน่อย ทำยังไงครับสุขศึกษาครับบะหมี่ครับ
คือว่า ให้กดที่หน้าแรกแล้วพิมพ์ให้เสร็จก่อนว่าให้นักเรียนเลือกชนิดกีฬาที่ตัวเองชอบมาหนึ่งชนิด
อืม
กีฬาพร้อมกับศึกษากติกาการเล่นแล้วก็ เว้นบรรทัดค่ะ
อืมแล้วไงต่อลูก
แล้วก็เขียน ว่าชื่อกีฬาที่ชอบ มีแล้วมีลูกศร แล้วเขียนคำว่ากอล์ฟ
อ่า อันนี้ให้ทำเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมลูก
ชื่อกีฬา
ทำเป็นในในในคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ทำได้หมดเลยค่ะ
ส่ง
วาดก็ได้
อ่ารู้แล้วลูกอ่าอ๋อทำเป็นในในในหนังสือก็ได้ใช่ไหมหรือว่าทำเป็นใน
ทำในหนังสือหรือในคอมก็ได้
เป็น อ่าโอเคครับทำในคอมก็ได้หรือทำในหนังสือก็ได้
กีฬาที่หนูชอบกอล์ฟ
กึ่ง กึ่งกึ่งเป็นใบงานหรือรายงานลูก สไตล์การ งานของกรุงเทพเป็นเหมือนใบรายงานหรือว่าเป็นเหมือนใบงาน ใบหนึ่งหรือว่าหลายใบ
ใบหนึ่งค่ะ เป็นในสมุดอะค่ะ
ใบงาน
อ๋อเป็นใบงานโอเคครับ อ่ะแล้วก็นักเรียนก็นั่งทำกันไปเรื่อยๆนะโอเคนะครับ
ถ้าทำใน Word ก็คัดลอกคำ กติกาการเล่นมาวางใน Word ค่ะ
อ๋อก็ก็ดีเลยทำใน Word ก็ง่ายหน่อย นะครับก็สามารถที่จะหาใครที่มีคอมพิวเตอร์นี่นะครับนักเรียนต้องศึกษาไว้นะถ้าทำเป็นใบงานนี่ครูว่าสบายเลยนะเปิด Word แล้วก็ ท่องอินเทอร์เน็ตนะหาข้อมูลแล้วก็ Copy นะมาวางแล้วก็พิมพ์นะ ของพวกเราจะช้าในเรื่องของการพิมพ์ใช่ป่ะ
ชื่อกีฬาที่ชอบหนูเอาภาพมาด้วย
อ่าโอเคใช่นะครับอย่างนั้นก็ได้เลย
สนาม รูปสนามและอุปกรณ์ อุปกรณ์กอล์ฟในถุง ของนักกีฬากอล์ฟ
แชร์ได้ไหมแชร์ได้ไหมแชร์ได้ไหมบะหมี่แชร์ได้ไหมลูก
หนึ่งหัวไม้กอล์ฟ
กีฬาที่ชอบไม่มีสักอย่าง
อ่าบะหมี่แชร์ให้เพื่อนๆดูหน่อยบะหมี่แชร์ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าบะหมี่ทำสไตล์แบบไหน
กีฬาที่ชอบ
นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูงานของ
กีฬาที่ชอบ
บะหมี่บะหมี่แชร์เพื่อนดูหน่อยลูก
กีฬาที่ชอบไม่มีสักอย่างมีแต่วิ่ง
ไม่มีสิกีฬาต้องชอบดิไม่ชอบเราจะแข็งแรงได้ไงลูกเอ้ยกีฬาเนี่ยทำให้เราร่างกายแข็งแรงนะครับอ่ะบะหมี่แชร์สไตล์การทำงานให้เพื่อนๆดูหน่อยเป็นตัวอย่าง
แชร์ไงเหรอคะ
กดที่เป็นที่เป็นลูกศรไงลูกที่เป็นลูกศรตรงกลางเห็นไหมครับ
มาแชร์ไม่เป็น กดแล้วค่ะเอาทั้งหน้าจอใช่ไหมคะ
อ่าใช่แชร์ทั้งหน้าจออ่าพอกดขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอที่เป็นเห็นไหมนำเสนอผลงาน เปิดยังเปิดยังเลือกยังลูกเลือกยัง
แล้วมา
เลือกหนึ่งอันเลือกหนึ่งอัน
บอกว่าให้แบ่งปันคืออะไรเหรอคะ
อ่าการแบ่งปันก็คือหนูหนูได้เปิดอ่า Word ยังหนูเปิด Word ยัง เปิด Word ค้างหน้าจอไว้ อ่าเปิด Word ที่หนูทำมาลูกค้างหน้าจอไว้ยัง อ่าเปิดค้างแล้วนะอ่ากลับมาที่จอของเรา กลับมาที่จอของเราอ่าหนูกดตรงกลางที่เป็นลูกศร กดตรงกลางยัง
กดไม่เห็นได้เลยค่ะ
กดได้สิลูกมันจะมีตรงกลางที่เป็นลูกศรไงครับเห็นไหม
ได้แล้วค่ะ
อ่าโอเค อ่าบะหมี่อธิบายผลงานให้เพื่อนๆฟังหน่อย อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วครูเห็นแล้วอ๋อสไตล์ประมาณนี้ใช่ไหมลูก อ่าเห็นไหมอันนี้คือผลงานของบะหมี่นะครับเป็นใบงานอย่าเพิ่งเลื่อนเร็วสิลูกอธิบายไปด้วยโหหนูเล่นเลื่อนเป็นเทอร์โบเลยปูปูเพื่อนมองไม่ทันขยายหน้าจอเลยก็ได้ลูกขยายหน้าจอให้ใหญ่ๆเลย
ก็จะใหญ่สุดแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่กดอีกแล้วมันจะใหญ่ขึ้นไปกดตัวไหนกดตัวนั้นเลยกดเลยกดเลยลูก อ้าวทำไมมันหดลงอะลูก
ก็มันหดลงเลยค่ะ
อ่าโอเคไม่เป็นไรอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละหนูจะหนูต้องเลื่อนดิ อ่ะ หนูอ่าหนูค่อยๆเลื่อนแล้วอธิบายเพื่อนๆฟังว่ากีฬาที่หนูอ่าให้นักเรียนเลือกชนิดกีฬา นะครับที่ตนเองชอบมาหนึ่งชนิดนะ หนึ่งชนิดกีฬานะครับพร้อมกับปรึกษากับกติกาการเล่นอ่าบะหมี่เลือกอะไร บะหมี่เลือกการตีกอล์ฟอ่าการตีกอล์ฟนะครับกติกาอ่าก็พิมพ์กติกาลงไปตึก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 อ่าพิมพ์ลงไปเสร็จปุ๊บ
ค่ะ หรือคัดลอกมาก็ได้
อ่าหรือคัดลอกมาจากใน ในอินเทอร์เน็ต
Google
in Google นะครับเห็นไหมก็จะมีสนามนะครับมีหัวไม้กอล์ฟ ไดนะครับแล้วก็หัวอะไร ไฮบริดนะครับชุดเหล็ก นะครับ wedge นะครับพัตเตอร์ใช่ป่ะพัตเตอร์นะครับ
ค่ะ
โอเค อ่าโอเค
เอามาจากใน Google และนี่รูปสนามกอล์ฟ
อ่า อ่านี่รูปสนามกอล์ฟมีอะไรอีกไหมครับมีมีอีกไหมลูกมีชุดไหมไม่หนูไม่โหลดชุดมันมาวางด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณครูเสนอให้บะหมี่นะครับบะหมี่ก็จัดวาง
มีแค่นี้แล้ว
ครูขาของหนูมันส่งลิงก์ไปไม่ได้
ภาพ บะหมี่
แต่หนูแต่หนูทำในคอม
อา
หนูถ่ายรูป่ได้ไหม
ถ่ายรูปส่งเหรอได้ไหมได้เหมือนกันได้เหมือนกันไม่เป็นไร นะครับทำทำแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับ อ่าอ่าโอเคนะครับบะหมี่จัดวางนะครับจัดวางภาพให้สวยงามกว่านี้นิดนึงนะโอเค นะครับถือว่าโอเคดีมากนะครับถึงทำได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับอ่ะโอเคครับ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะลูกนะ
หยุดเลยนะคะ
อ่าหยุดได้เลยครับลูกหยุดได้เลย อ่ามีใคร มีใครทำในคอมพิวเตอร์อีกไหม
หนูค่ะหนูค่ะแต่เดี๋ยวหนูคอมพิวเตอร์
น้องฟอนต์อ่ามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยจ้าโชว์หน่อย
เดี๋ยวหนูขอเปิดคอมพิวเตอร์ก่อน
ขอดูหน่อยจ้า ฟอนต์น่ะฟอนต์ทำในไหนลูก ฟอนต์อยู่ไหมฟอนต์ฟอนต์ทำในไหนลูกของครูเทพทำในไหนเอ่ย
คะ อยู่ค่ะ ทำในมือถือค่ะ
อ๋อทำในมือถือโชว์ได้ไหมลูก
แชร์ยังไงอะคะ
แชร์กดกด อ๋อหนูทำในมือถือเหรอ ในมือถือมันจะยากอะลูก
ถ้าในมือถือกด
กดแชร์
ปุ่มจุดสามจุดที่เป็นแนวตั้งและถ้าเจอคำ ว่าแชร์ให้กดเข้าไปแล้วก็เลือก
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ หยุดกี่วัน <laughs> ใครเนี่ย
ดูกี่วันไม่ต้องสน
<laughs> หยุด
หยุดห้า
หยุดอ่า
ขอแค่หยุดก็
วัน
เห็นแล้วเห็นแล้วลูกฟอนต์เห็นแล้วฟอนต์เปิดผลงานของของฟอนต์
พอ
พรุ่งนี้หยุดแล้วก็อีกสี่
มา แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเปิดผลงานของฟอนต์มาแล้วอันนี้คือผลงานของฟอนต์นะครับ
เดี๋ยวนี้คุณบอกว่า
อ่าดูของรอโหลดก่อนรอโหลดก่อน นี่นะครับวิชาสุขศึกษา นะครับโอเคเลยลูกฟอนต์นะครับ
ก็เหมือนหนูเลยอะ
อ่า ใช้แผ่นเดียวเหรอคะลูกมีแผ่นเดียวเหรอคะลูก ใช่ไหมฟอนต์ลูก ฟอนต์มีแผ่นเดียวเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะไม่เป็นไรลูกโอเคโอเคเก่งมากเก่งมากอ่า เมื่อกี้ของติ๊กหรือแท็กอ่ะ นะโชว์ขึ้นมา
ติ๊ก ของติ๊กค่ะของติ๊ก
อ่าติ๊กโอเคนะครับอนันทกรว่าไงนะลูก ติ๊ดอ่ะติ๊ดได้ทำเปล่า
หนูไม่ได้เขียนโจทย์หนูไม่ได้หนูลืมเขียนโจทย์
อ๋อไม่ได้เขียนโจทย์ อ่าโอเคนะครับวิ่งใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคครับ ปิมอ่ะปิมอ่ะ ปิมปิมไม่ได้ทำ <laughs> ทำไมไม่ทำล่ะ ฮะนั่ง
หนูหาวิธีเปิดคอมยังไม่เจอเลยค่ะ
ฮะ เปิดคอม
หนูหาปุ่มเปิดคอมไม่เจออ่ะ
เปิดให้ให้แปงอ่ะแปงเรียกแปงมาเปิดให้นี่ ออนจิลาถามว่าหยุดกี่วัน นะครับหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดนะครับออนจิลา
ห้าวันค่ะ
นะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีในวันที่ ยี่สิบเก้านะครับนะ นะออนจิลา
ครูพี่แปงเขาบ่นหนูเป็นชุดเลยค่ะ
วันภาษาไทยเข้าในนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ
แหม อย่าบ่นสิลูกเอ้ยเปิดให้น้องหน่อยอะไรลูกว่าไงครับ
ตกลง
ว่าไงเอ่ย
คือว่าวันภาษาไทยคือใช้มีดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช้น่าจะใช้มีดเดี๋ยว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 ครูแจ้งอีกทีทาง เออเราอยู่เราอยู่
เพราะบางคนเข้าไม่ได้ครูบอก
เราอยู่คนละห้องด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวครูบอกครูลัง นะครับ เดี๋ยว
ตอนแรกเข้าได้แล้วแล้วมันก็หลุดแล้วเมื่อผมลองทำอีกทีมันก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่าโอเคครับมีปัญหาเดี๋ยวคุณครูแจ้งคุณดาให้นะครับว่า เข้ายากและเข้าลำบากกว่ามีดโอเคนะเดี๋ยวคุณครูบอกให้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
มีแค่ใส่รหัสและให้คุณครูปลดล็อกเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ปลดล็อกยากด้วยนะครับนะน้องพลอยก็ยังเข้ายากเลย นะครับเดี๋ยวคุณครู
หนูกดจะเข้าได้ต้องพิมพ์รหัสให้ถูก
ใช่ใช่เดี๋ยวคุณครู
โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ได้ทำในโทรศัพท์ก็ได้ลูก
แถมต้องวางอีเมลอีกต่างหากค่ะ
นะโอเคค่ะอ่ะทำไปทำงานไปลูก ทำงานให้เสร็จนะครับอยู่ อยู่พร้อมกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสามโมงกว่าก็ได้นะครับใครจะอยู่ถึงสี่โมงครึ่งเลยก็ได้นะนะกูจะนั่งเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับนะ อยู่กันไปยาวๆเลยนะครับ งานก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับ งานนะ งานก็ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับครูก็ ตรวจเช็คอยู่ตลอดเวลานะครูเห็นแล้วแหละใครที่ส่งมานะครับ เพราะมันขึ้นในไลน์ของครูเยอะมากเลยนะครับนะ ก็จะเป็นคนที่ส่งประจำประจำนะ ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับส่งมาได้เรื่อยๆ
ครูปรเมศคะ
ว่าไงว่าไงลูก
ภาษาไทยอะค่ะ ต้องทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือว่าแปะลงสมุดคะ
ภาษาไทยทำ
ในกระดาษ เอ สี่ ในกระดาษ เอสี่
ทำในกระดาษเอ สี่ ครับ
ขอบคุณ
ทำลายมือด้วย
โอเคนะครับนะ ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับนะถ้ามีอะไรก็ถามคุณครูได้นะครับ